สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเรื่อง การใช้ Ctrl F นะครับ ในการแทนที่ ปีที่เราคีย์นะครับ คือปีที่เราคีย์เนี่ย มันจะต้องเป็นปีคริสต์ศักราชนะครับ แต่ว่าบังเอิญ Database ที่เรามีเนี่ยเป็นพุทธศักราชเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเราคีย์เป็น ปี สองห้าหกหนึ่ง นะครับ จริงๆมันคือ พุทธศักราช สามหนึ่งศูนย์สี่ ครับ คือคริสต์ศักราช สองห้าหกหนึ่ง คือพุทธศักราช สามหนึ่งศูนย์สี่ นะครับ โดยง่ายๆก็คือว่าการนำ ปีพุทธศักราชนะครับ ลบห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ อย่างเช่น สามหนึ่งศูนย์สี่ นะครับ อันนี้เป็นพศ อันนี้เป็นคศนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าเราคีย์เป็นพศสองห้าหกแปดนะครับ ก็คือปีคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบห้า นะครับ เดี๋ยวตัวใหญ่นิดนึง ถ้าเทียบกันก็คือ เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> เราจะได้ว่า ที่เราคีย์สองห้าหกหนึ่งนะครับ ต้องแปลงเป็น สองศูนย์หนึ่งแปด นะครับ เดี๋ยวแปลงเลยนะครับ เราจะใช้ปุ่ม Ctrl F นะครับ slash สองห้าหกหนึ่ง นะครับ แทนที่ด้วย slash สองศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ไฟล์เรามีหลายชีตนะครับ ข้อมูลเรามีหลายชีต เราจะแปลงครั้งเดียวก็ให้เลือกเป็น workbook นะครับ แล้วก็แทนที่ทั้งหมด นะครับ โทษ นะครับ แทนที่ เจ็ดสิบเก้า ตำแหน่งนะครับ พอ สองห้าหกสอง ก็ เป็น สองศูนย์หนึ่งเก้า แทนที่ทั้งหมด หกสาม ก็เป็น สองศูนย์สองศูนย์ นะครับ หกสี่ สองศูนย์สองหนึ่ง หกห้า เป็น สองศูนย์สองสอง หกหก เป็น สองศูนย์สองสาม หกเจ็ดเป็น สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ปีนี้ หกแปด นะครับ เป็น สองพันยี่สิบห้า เราทริคก็คือการใช้ slash เข้ามาช่วยนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยข้อมูลเราอาจจะมีการคีย์ตัวเลข ที่เป็นปีนะครับ การ slash ก็คือเลือกเฉพาะส่วนที่เป็นวันที่เท่านั้นนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ เลือกใช้ Ctrl F แล้วก็เลือกเป็นแผ่นอ่าทั้งไฟล์นะครับ workbook นะครับ ตรงนี้นะครับ <coughs> การแปลงวันที่ให้มันถูกต้องเนี่ยมันก็มีส่วนช่วยนะครับ ช่วยในการเช็คจำนวนวันคงเหลือหรือว่าอีกกี่วันที่จะถึง เช่นถ้าแผนซ่อมบำรุงเนี่ย เรากำหนดว่าเป็นวันที่สิบห้าธันวาเนี่ยมันก็จะบอกว่าเหลืออีกสิบสามวันนะอะไรเงี้ยครับ ใช้ใช้สูตร ใช้ลบกันธรรมดาก็ได้นะครับ เราโชว์เป็นตัวเลขนะครับ เดี๋ยวไว้ค่อยมาแนะนำอีกทีแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ